เช้าแล้วเหรอเนี่ย ไปอาบน้ำดีกว่า เดี๋ยวไปสอนนักเรียน เอาล่ะครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับกับคาบภาษาจีน วันนี้ครูให้นักเรียนทุกคนนะครับหยิบสมุดขึ้นมาเขียนชื่อเมนูอาหารที่มาจากประเทศจีนนะครับทั้งหมด 5 ข้อด้วยกัน ถ้าเสร็จแล้วก็เอามาส่งได้เลยนะครับ ระหว่างรอนักเรียนทำงานมาส่ง ตัดคลิปวิดีโอลง YouTube ดีกว่าเรา โอเค เด็กส่งงานครบละกรอกคะแนนเลยแล้วกัน ตัดต่อวิดีโอต่อดีกว่าไหนๆแล้วก็ว่างไปจนถึงตอนเที่ยงแล้ว โอเคครับนักเรียนหยิบสมุดขึ้นมาเลยนะครับ ครูจะให้นักเรียนทุกคนนะครับ เขียนชื่อหนังหรือซีรีส์จากประเทศจีนที่ชอบนะครับ พร้อมสาเหตุว่าทำไมถึงชอบเรื่องนี้นั่นเองนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาส่งที่โต๊ะครูได้เลยนะครับ โอเค นักเรียนห้องนี้ส่งงานครบหมดทุกคนน่ารักมากคาบนี้นะครับครูจะให้นักเรียนทุกคนครับเขียนข้อห้ามในวันตรุษจีนมาทั้งหมด 5 ข้อนะครับ เสร็จแล้วก็เอามาส่งได้เลยนะครับฮัลโหลครับแม่สวัสดีครับในวันพรุ่งนี้เนี่ยเดี๋ยวเตอร์จะเข้าไปหาแม่ที่บ้านนะครับ
ไม่ปังได้หรอกลูกเอ้ย เพราะว่าพรุ่งนี้นะเป็นวันเสาร์ลูกคนจะงานยุ่ง ไว้ค่อยมาหาแม่วันหลังก็ได้ลูกเอ้ย
ไม่เป็นไรครับแม่พรุ่งนี้เนี่ยเต้ยเคลียร์งานครบหมดแล้วพรุ่งนี้เต้ยว่างเต้ยสามารถไปหาแม่ได้นะครับ
จริงเหรอลูก เดี๋ยวแม่จะรอนะ เดี๋ยวแม่ทำหมูกระทะของผัวลูกไว้ให้นะลูก
โอ้แค่พูดก็น้ำลายไหลแล้วอ่ะแม่พรุ่งนี้เต้ยเดี๋ยวไปหาแม่นะครับสวัสดีครับ
จ้าลูก แม่รอนะ
ครับโอเคนักเรียนกลับบ้านได้กลับบ้านไปอาบน้ำดีกว่าเดี๋ยวตอนเย็นเนี่ยจะมีแขกมาเยี่ยมเป็นคนใหญ่ของอำเภอเลยนี่เดี๋ยวกลับบ้านไปหาชุดสูทก่อนว่ามีไหมเอ๊จำได้ว่ามันก็มีนี่แล้วมันหายไปไหนแล้วอ่ะนี่ไงเจอแล้วชุดนี้แหละใช่เลย ตื่นเต้นจัง ไอเราก็รับบทพิธีกรซะด้วยสิ เฮ้ย ได้เวลาแล้วนี่ รีบไปดีกว่า เดี๋ยวสาย เกือบมาไม่ทันซะละ สวัสดีแขกผู้มีเกียรติทุกๆคนนะครับ โรงเรียนบลูเฮเว่นยินดีต้อนรับครับ สำหรับวันนี้ก็หมดเวลาลงแล้ว พวกเราทางโรงเรียนบลูเฮเว่นขอขอบคุณทุกท่านที่มาเยี่ยมชมโรงเรียนของเรานะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางกลับโดยสวัสดิภาพและไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ เสร็จแล้ว แวะซื้อของหน่อยแล้วกัน สเต็กอร่อยมากเลย นอนดีกว่า เดี๋ยวพรุ่งนี้ไปบ้านแม่อีก ขอขอบคุณที่ดูคลิปนี้จนจบนะครับ สวัสดีครับ